วันนี้ป้าน้องทำน้ำพริกมะขามอ่อนค่ะ ป้าน้องอยากกินมาหลายวันแล้วนะคะ น้ำพริกมะขามอ่อนค่ะ สนใจวิธีทำและเคล็ดลับตาม เข้าไป ใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะป้าน้องจะพาทำค่ะ จะสังเกตว่าน้ำพริกป้าน้องจะไม่ปั่นใช้ตำแต่จำหยาบๆค่ะป้าน้องไม่ชอบน้ำพริกที่มันละเอียด นะคะอันนี้น้ำพริกมะขามสดค่ะ เราก็จะกินกับผักนึ่งหรือผักสดก็ได้ค่ะ หรือพวกปลาเผาอะไรก็ได้นะคะ มากินกันนะคะมะขามนะคะล้างแล้วก็ขูดเปลือกข้างนอกออกให้หมด แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายค่ะ ที่มันแข็งๆทิ้ง แล้วก็ เด็ดเป็นท่อนๆหักเป็นท่อนๆนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปโขลกหยาบๆใส่เกลือไปหน่อยค่ะไม่งั้นมันจะดำใส่ครกนะคะโขลกแล้วใส่เกลือเข้าไปหน่อยค่ะโขลกหยาบๆนะคะเขาจะได้ไม่ดำนะคะป้าน้องล้าง แล้วก็ตัดหัวตัดหางดึงลกข้างๆออกค่ะแล้วก็หักเป็นท่อนๆแล้วก็ตำหยาบๆนะคะป้าน้องไม่ชอบตำละเอียดไม่ชอบปั่นค่ะ นะคะแล้วก็จะมีกุ้งกับหมู ก็ดูจำนวน มะขามนะคะก็ใส่กุ้งหมูแต่พอสมควรนะคะอย่าให้มันเยอะ อันนั้นมะขามก็ประมาณสัก500กรัมนะคะ กุ้งหมูก็ประมาณ300กรัมก็พอค่ะ แล้วก็ใส่พริกใหญ่ แล้วก็พริกจินดา พริกชี้ฟ้าใหญ่เนี่ยใส่ให้มันมีสีแดงนะคะใส่หลังสุดตำหยาบๆค่ะ แล้วก็มีใส่พริกขี้หนูเข้าไปนิดนึงค่ะเขาจะได้มีกลิ่นหอมพริกขี้หนูอันนี้ก็เก็บไว้โรยหน้านะคะตอนผัด แล้วก็ใส่กะปิ ใส่น้ำตาลแต่ว่าใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงก็ใส่นิดหน่อยค่ะ เอาหวานนิดๆนะคะกระเทียมก่อนนะคะหยาบๆค่ะเกลือเข้าไปนิดนึงค่ะ
โขลกกระเทียม
แล้วเดี๋ยวเอา พริกจินดาโขลกแล้วก็พริกใหญ่พริกขี้หนูก็บุบๆเอานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะใส่ให้หอมนะคะแล้วเดี๋ยวใช้พริกโรยหน้าใส่พริกจินดาไปค่ะตำกระเทียมหยาบๆใส่พริกจินดาไปโขลกหยาบๆแล้วใส่พริกชี้ฟ้าลงไปนะคะ ตำหยาบๆนะคะมันจะได้มีสีแดง ค่ะตำหยาบๆแล้วเดี๋ยวค่อยใส่พริกขี้หนูลงบุบนิดหน่อยค่ะอันนี้ตำหยาบๆนะคะ พอนั่นเราก็เอา หัวหอมใส่ทีหลังค่ะโขลกพริกชี้ฟ้าแดงพริกจินดาพริกขี้หนูนะคะใส่ทีหลังแล้วก็เอาหัวหอมเนี่ยลง โขลกค่ะโขลกหยาบๆนะคะ ป้าน้องจะบีบมะนาวหรือส้มจี๊ดราดหน่อยนะคะไม่งั้นพริกเขาจะมีกลิ่น เป็นค่ะแล้วเขาจะได้สดใสแล้วก็หอมนะคะอันนี้ก็ใช้เคล็ดลับของคุณแม่ละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกทิ้งไว้สัก5 นาที ใส่มะนาวหรือส้มจี๊ดนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ บีบราดคลุกทิ้งไว้นะคะ เมื่อกี้ป้าน้องลืมเอากะปิลงนะคะป้าน้องก็เอากะปิลง แล้วก็ เอาสากคลุกๆหน่อยค่ะ ให้กะปิกับมะขามเข้ากัน นะคะ ก็เอากะปิใส่ไม่งั้นใส่ไปในนั้นมันจะเป็นก้อนค่ะ เนี่ยก็ตำกะปิเข้า ให้เขาเข้ากันนะคะป้าน้องก็เอาน้ำมันใส่หน่อยนะคะ ใส่กระทะ แล้วก็เอาไอ้ หอมกระเทียมพริกที่ตำไว้นะคะ ลงผัด ไฟ ปานกลางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็หรี่ไฟนะคะ ผัดพอหอมนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอมนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอม เกลี่ยให้มัน ติดก้นกระทะนะคะ ไม่ใช่คนเอาคนเอานะคะ เขาจะไม่หอม เกลี่ยให้ก้นกระทะค่ะ ป้าน้องใส่น้ำมันไป1 ช้อนโต๊ะค่ะ <coughs> ไม่ <coughs> หอมแล้วก็เอามะขามที่ตำไว้กับกะปิลงผัดนะคะ คนเริ่มจามแล้วค่ะ <laughs> ป้าน้องเริ่มคนแรก นะคะ ก็แล้วนี้ก็ผัดให้เข้ากัน มัน น้ำมันน้อย เอาน้ำล้างครกใส่ก็ได้ค่ะ นิดหน่อยนะคะ อย่าใส่เอาหมูลงใส่ก่อนนะคะ หมูลงใส่ เพราะว่ากุ้งเขาจะสุกง่ายค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงสัก1 ช้อนโต๊ะก่อนค่ะลงผัดนะคะ
ใส่กุ้งชิม
แล้วป้าน้องก็เติมน้ำปลาลงอีก ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ แล้วก็เอาพริกขี้หนูลงผัดด้วยค่ะพริกขี้หนู สดๆเขาจะได้หอมค่ะ วันนี้ป้าน้องพา ทำน้ำพริกมะขามอ่อนค่ะ หน้านี้มันเป็นหน้ามะขามอ่อนนะคะ ป้าน้องก็เลย อยากกินก็เลยทำค่ะ สนใจวิธีทำตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องด้วยนะคะ อยากได้อะไรบอกมานะคะป้าน้องจะนำเสนอค่ะ วันนี้ค่ะ ป้าน้องพาทำน้ำพริกมะขามอ่อนค่ะ หน้านี้หน้ามะขามอ่อนนะคะ แต่ป้าน้องจะชอบหยาบๆไม่ชอบละเอียดนะคะ ตำหยาบๆแล้วก็กินกับผักต้มหรือผักนึ่งนะคะป้าน้องก็จะเล่นสีขาวมั่งส้มมั่งเขียวมั่งแล้วแต่ค่ะป้าน้องจะกินผักหมุนเวียนกัน สนใจตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องนะคะ